อ่ะสวัสดีค่ะ การบัญชีบริษัทจำกัดนะคะ วันนี้เดี๋ยว ครูให้พวกเราดูการคำนวณเกี่ยวกับการจ่ายเงินปันผลกรณีสุดท้ายนะคะ กรณี หนึ่งจุดสี่ ก็คือกรณีที่หุ้นบุริมสิทธิ์เป็นประเภทสะสมและก็ ร่วมรับด้วยนะคะ เรายังอยู่กันที่ตัวอย่าง หกขีดสาม นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะ บริษัทเท่าทุนจำกัดนะคะ วันนี้กรณีสุดท้ายของการคำนวณการจ่ายเงินปันผลนะคะ แล้วเดี๋ยว คาบหน้าเราจะได้ต่อกันเกี่ยวกับ การทำงบการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องสุดท้ายของหน่วยที่หก จะได้ขึ้นหน่วยที่เจ็ดต่อนะคะ อ่าเรามาดูนะ กรณีที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ การคำนวณเกี่ยวกับเงินปันผลนะ กรณีที่หุ้นบุริมสิทธิประเภท สะสมและก็ร่วมรับนะคะ ก็ตามโจทย์เขาก็ยังประกาศจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ สามแสน บาทนะคะ วิธีการคำนวณ ในกรณีนี้นะคะ จะมีอยู่สี่ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้อง คำนวณการจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ในปีที่ยังไม่ได้จ่าย อีกนะคะ ก็คือเงินปันผลค้างจ่าย สองปีที่เกิดผลขาดทุน มานะคะ ที่ยังไม่ได้จ่ายยังจำโจทย์ได้ใช่ไหม ตัวนี้นะคะ ปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ สอง บริษัทก็ไม่ได้จ่ายเงินปันผลเพราะมีผลขาดทุนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น หนึ่งจุดสี่ ตัวเนี้ยเราต้อง คำนวณให้เขา ด้วยนะคะ ก็คือไปคำนวณการจ่ายของปี เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ปี เอ็กซ์ สอง เพราะมันเป็นประเภทสะสม แล้วก็ร่วมรับด้วย อ่ะของหุ้นบุริมของหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ ลิ้นพันกันตลอดเลยถ้าเป็น ของบริษัท อ่าหนึ่งล้านนะคะ คูณกับหกเปอร์เซ็นต์ยังจำหนึ่งล้านได้ใช่ไหม ก็เอาจำนวนหุ้นบุริมสิทธิ์คูณด้วยมูลค่าหุ้นของ เขาเองก็คือหุ้นบุริมสิทธิ์นั่นแหละ หนึ่งหมื่นหุ้นมีอยู่ตามโจทย์นะ คูณกับหนึ่งร้อยนะคะ ก็จะได้หนึ่งล้านคูณกับหกเปอร์เซ็นต์ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่มันต่อท้ายหุ้นมานั่นแหละ ก็ไปคูณกับสองปีที่ยังไม่ได้จ่ายก็คือคูณ ปี เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ สอง นะคะ เพราะว่ามันคำนวณได้ออกมา หกหมื่น หกหมื่น บวกกันสองปีก็เป็นแสนสอง อ่า ได้ไปแล้วของหุ้นบุริมสิทธิ์แสนสองนะคะ ยอดรวมก็เป็นแสนสอง ต่อไป ขั้นที่สองจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ของปีปัจจุบันที่เราประกาศจ่ายก็คือ ปี เอ็กซ์ สาม ก็ได้ไปหกหมื่นอยู่แล้วนะคะ จากหนึ่งล้านคูณหกเปอร์เซ็นต์ หุ้นบุริมสิทธิ์รับไปอีกหกหมื่น รวมแล้วหกหมื่น ขั้นที่สาม เราจะต้องจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นสามัญใน อัตรา หกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ในปี เอ็กซ์ สาม นะคะ เห็นไหมมันจะคล้ายๆกับกรณีที่ หนึ่งจุดสาม ที่เราเรียนผ่านมาเมื่อคาบที่แล้วใช่ไหม กับกรณีที่ หนึ่งจุดสอง ด้วยที่เราจะต้องคิดเห็นไหมเนี่ย คิดในปีที่ยังไม่ได้จ่ายให้กับหุ้นบุริมสิทธิ์ในปีที่เขาขาดทุนเห็นไหม เอามารวมกันเลยสองวิธีนะคะ อ่าขั้นที่สามคิดให้กับหุ้นสามัญ หกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็จะได้หุ้นสามัญมีอยู่ ห้าพัน หุ้น คูณหุ้นละ สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็ไปคูณกับ หกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะได้ให้หุ้นสามัญไป เก้าหมื่น นะคะ รวมยอด เก้าหมื่น พอขั้นสุดท้ายตอนร่วมรับนะคะ นี่เห็นไหมสังเกตดูตอนร่วมรับนะคะ เราจะนำเงินปันผลที่เหลือ ก็คือเอา สามแสน ที่ประกาศจ่ายลบ แสนสองแรกเห็นไหม อันนี้ที่เราคำนวณในขั้นที่หนึ่ง แล้วก็ หกหมื่น ขั้นที่สอง แล้วก็ลบกับ เก้าหมื่น ในขั้นที่สาม เหลือเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเหลือแค่สามแสนลบสองแสนเจ็ดเหลือแค่สามหมื่นบาท ไปแบ่งจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นทั้งสองชนิดทำคล้ายๆกับ หนึ่งจุดสาม นะคะ เอา สามหมื่น คูณของหุ้นบุริมสิทธิ์ก่อนนะ คูณ หนึ่งล้านก็คือจำนวนเงินของหุ้นบุริมสิทธิ์ทั้งหมด หนึ่งล้าน หาร สองล้านห้า ก็มาจาก หนึ่งล้านบวกกับ หนึ่งล้านห้าแสนของหุ้นสามัญนะคะ ตัวหารยังจำได้นะ ทำเหมือนกันเลยกับกรณีที่ผ่านมา หนึ่งจุดสาม นั่นแหละ ตอนนี้เพราะฉะนั้นหุ้นบุริมสิทธิ์ก็จะได้รับไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ใส่ในช่องหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ หมื่นสองพัน ยอดรวมก็ใส่ไป หมื่นสองพัน หุ้นสามัญทำเหมือนกัน เอา สามหมื่น ในส่วนที่เหลือ คูณ หนึ่งล้านห้าแสน ก็คือตัวของหุ้นสามัญเอง แล้วก็ยอดรวมก็เป็นของหุ้นบุริมสิทธิ์บวกกับหุ้นสามัญได้แล้ว สองล้านห้า เป็นตัวหาร เพราะฉะนั้นหุ้นสามัญก็จะได้รับไป หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทในขั้นที่สี่นะคะ ใส่หุ้นสามัญ หมื่นแปดพัน ยอดรวม หมื่นแปดพัน แล้วก็มารวมทั้งหมดก็จะกลายเป็นเงินปันผลที่ผู้ถือหุ้นจะได้รับที่เราจะต้องนำไปบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ อ่า ได้ หุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์ก่อน หมื่นแสนสองบวกหกหมื่นบวกหมื่นสองแล้วก็จะกลายเป็นผลลัพธ์ก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ในส่วนของหุ้นสามัญก็เหมือนกันเอา เก้าหมื่นบวกกับ หมื่นแปดพัน ได้ไป แสนแปดพัน บาท ยอดรวมตรงนี้จะต้องเท่ากับที่เราประกาศจ่าย สามแสนนะคะ อ่ะ จบแล้วในการคำนวณ เงินปันผลกรณี ของหุ้นบุริมสิทธิ์กรณีต่างๆ ทั้งสี่กรณีนะคะ มันไม่ยากเลยนะ อยู่ที่พวกเรา จะทำความเข้าใจยังไง แล้วก็มีวิธีการจำยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้จริงๆ ให้เปิดสื่อที่ครูอัดคลิปสอนเนี่ย เปิดซ้ำไปซ้ำมาแล้วเดี๋ยวพวกเราลองทำแบบฝึกปฏิบัติครูคิดว่าพวกเราก็น่าจะทำได้กันนะคะ เพราะว่าเห็นที่ผ่านๆมาไม่มีปัญหาอะไรกัน วันนี้ก็ถ้าสมมุติไม่เข้าใจอะไรก็แชทในกลุ่มถามเหมือนเดิมได้เลยนะคะ ครูพร้อมตอบให้อยู่นะคะ ก็ลองทำดูนะหกขีดสามนะคะ กรณีสุดท้าย กรณีที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ แล้วเดี๋ยวคาบหน้าเราจะได้ขึ้นเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่หกกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ